Lekky Guide จะมาแนะนำวิธีแปลงผานโรตารี่ที่มีอยู่ในไทยเป็นผานยกร่องนั่งปลูกค่ะ มีเพื่อนๆหลายท่านนะคะคอมเมนต์เข้ามาถามว่าผานยกร่องนั่งปลูกหาซื้อได้จากที่ไหนก็คือเล็กซื้อมาจากน้องคนหนึ่งที่เขาประกาศขายลงในเฟซนะคะ มันเป็น ผาน ยกร่องคลุมพลาสติกของญี่ปุ่นเป็นมือสองนะคะ ทีนี้ถ้ามันหาซื้อยากเล็กคลิปนี้เล็กก็เลยจะมาแนะนำวิธีที่จะแปลงผานโรตารี่ที่มีขายอยู่ในประเทศไทยเป็นชุดนั่งปลูกยกร่องได้อย่างไรนะคะ เพื่อทำการเกษตรสองคนได้ค่ะ อันนี้เป็นผานพรวนยกร่องนั่งปลูกนะคะ เดี๋ยวให้พี่เอพาชมค่ะ
เพราะผานผานพวนยกร่องเนี่ย อันนี้มันเป็นผานญี่ปุ่น คุณน่าจะหาไม่ได้ แต่การทำงานก็คือ ปั่นดิน ปั่นดินเข้าเข้าโครงนี้นะครับ เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพาดูด้านหน้าดูฟันมันก่อน นี่
ปั่น
อันนี้แกนปั่นมันเนาะ
ปั่น
ใบจะใหญ่กว่าผานพรวนใช่ไหมคะ
อ่าก็คือปีข้างเนี่ย ปีข้างที่รับดินนะครับ ที่ที่ผมทำไว้เนี่ยอ่าอันนี้ของตัวผานนะครับ อยู่ประมาณ สี่สิบนิ้ว สี่สิบเอ็ดนิ้ว สี่สิบเอ็ดนิ้ว จะรับดินจากข้างหน้าปั่นเข้ามา แล้วเรามาทำอ่าของอันนี้คือของญี่ปุ่นเราอธิบายของญี่ปุ่นก่อนจะมีโครงตรงนี้นะครับรีดดินเข้ามาเข้าเข้ามาในซุ้ม โครงตัวนี้ เนี่ย รีดดินเข้ามาในซุ้มเอามาถ่ายข้างหลัง ดินก็จะเป็นโคกอย่างนี้ อันนี้มันปรับได้กว้างได้สูงได้ต่ำได้แต่มันไม่มีขายในท้องตลาดปัญหายากมากผมไปเจอมา แล้ว ต่อโครงนะครับ ก็คือ เก้าอี้เนี่ยมัน มันบอกว่าให้ทำยังไงไม่จะบอกให้ให้ให้เป็นโครงสร้างไม่ได้เพราะนี่มันคือของญี่ปุ่นแต่ในนี้ ดูดูถ่ายวนๆรวมๆไปก่อนนะครับให้ให้ช่างเขาดูว่าถ้าจะให้ช่างเขาทำให้ทำยังไง
แค่แค่ทำเก้าอี้เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ
เออเพิ่มเติม
แต่จุดยึดจุดอะไรนะคะ ใช้จุดเดิมที่เรามีอยู่
เออ
ทีนี้ของเราก็มีจุดจุดยึดตรงนี้
เอออันนี้ไม่เกี่ยวแล้วครับยังไงก็หาหาตัวนี้ไม่ได้อันนี้คือดูดูไว้คร่าวๆให้ช่างดูว่ามันเป็นประมาณนี้อ้าวหันกลับมานี่ครับ
ใช่ไหม อ่ะอันนี้รุ่นประยุกต์ที่มีผานที่มีในประเทศไทย
แต่ แต่ทีนี้ อันนี้คือถ้าคุณจะหาคือต้องต้องหา อาร์ เอ็กซ์ แปดห้า บี คือตัวนี้คือของคูโบต้าตาช้าง คุณหาไม่ดียี่ห้ออื่นได้คือคุณต้องเอาอันนี้แน่นอนว่าทำไงก็ทำไม่ได้ อ่ะเสร็จปุ๊บพอคุณหาตัวนี้ไม่ได้เสร็จ คุณยกปีกตัวนี้ขึ้น เอาตัวนี้ใส่
ทำคอกใส่ ทำข้อเรียกอุปกรณ์เสริม แปลงนะคะแปลง
มันก็จะเป็นร่องที่คุณอยากต้องการที่คุณอยากจะได้เลย ไอ้ไอ้เดี๋ยวไอ้ อาร์ เอ็กซ์ แปดสิบห้า เนี่ยตอนนี้คูโบต้ามันจะมีแปดสิบห้ากับหนึ่งร้อยสิบหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย ถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบคุณใช้ได้นะครับแล้วคุณก็บีบร่องให้ตามที่คุณต้องการ มันหายากมากแต่ถ้าคุณหาเก่าญี่ปุ่นได้มันอยู่ประมาณไม่เกิน สองหมื่น ตัวนี้ของใหม่อยู่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมซื้อมือสองมา หมื่นห้าพัน แล้วคุณก็มาบีบอย่างเงี้ยเลยครับ แล้วคุณก็มาต่อเก้าอี้คุณก็ดูทรงของอันอันอันที่ผมถ่ายที่แรกให้ดู เอามาต่อเข้ากับโครงตัวนี้จบครับเพราะ ไอ้ตัวนี้ผมเอาเอาเอาอันเนี้ยไปบีบลองแล้วใช้ได้จริงครับแต่ทีนี้ว่าผม ผมมีสองผานผมก็เลยแยกแยกเหล่ากันไปว่าไม่งั้นเดี๋ยวผมจะไม่มีพวนร่องกลาง แต่ถ้าคุณมีคุณก็อ่าคุณได้ตัวนี้มาคุณต้องทำแบบถอดได้เพื่อจะได้ทั้งปลูกได้ทั้งปลูกนะครับอ่าได้ได้ได้ทั้งปลูกได้ทั้งเก็บเก็บหญ้าร่องกลางในตัวเดียวกันได้ คุณต้องช่างต้องฝีมือหน่อย แต่เนี่ยครับไอ้ตัวเนี้ยคุณไปลงพับเลยครับแต่เหล็กให้มันหนากว่านี้หน่อยอันนี้มันเหล็กแค่ประมาณสองมิลคุณก็ใช้เหล็กหนากว่านี้หน่อยแล้วคุณจะต้องการความสูงความต่ำอะไรคุณใส่ได้แต่อย่าให้เกินโครงนี้นะครับเนี่ยโครงนี้ ช่างจะรู้ว่าถ้าถ้าเอามาอยู่กับตัวแล้วแต่นี่เนี่ยแต่ที่ผมยกก็อยู่ประมาณเนี้ยครับเนี่ยครับ อยู่ประมาณ สามสิบเซนนะครับหรือประมาณสิบสองนิ้ว เพราะว่าสูงกว่านี้มันไม่ดีนะครับเวลาถ้าเราใช้ฐานฐานทำรุ่นศาสตร์เนี่ย มันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆไม่ต้องสูงมากตัวนี้ คุณต้องไปลองไล่ดูแล้วก็ลองไปเช็คกับคลิปผมประมาณคลิปคลิปหนึ่งคลิปสองนะว่าผมใช้ความสูงเท่าไหร่ กับผานทำรุ่นตัวนั้นจะผาจะจะศาสตร์พอดีเลย ก็ประมาณนี้ครับถ้ามีอะไรโทรมาสอบถามได้ครับผมเนี่ยครับ
นะคะก็เดี๋ยวไปดูด้านหน้าผานพรวนก็เหมือนกันแต่ใบพรวนจะเป็นแบบนี้
ใบชุดนี้ ไม่ต้องแต่งไม่ต้องเสริมอะไรนะครับ ถ้าดินมันไม่พอคุณค่อยทำทำปีกรับดินเข้าไปใหม่ ไหนว่าปีกรับดิน
ตัวนี้นะคะอันนี้มันเป็นหน้าตัดใช่ไหมเราเพิ่มแค่ปีกทำปีกรับดินเข้าไปนะคะเพื่อ ป้อนดินเข้าไปใน โครงที่เราทำนะคะ
อ๋อนี่เจอละ
เดี๋ยวดูลองดูว่าตัวอย่างว่าทำปีกรับดินยังไง
นี่ครับ นี่ครับพันคุณก็ทำปีกรับดินเพิ่มมาอีกหน่อยมันก็จะกินดินข้างล้อให้ดินถ้าถ้าเป็นไซส์นี้นะฮะถ้าเป็นไซส์แปดสิบห้าเนี่ย คุณก็ รับดินเข้าไปอีกหน่อย เดี๋ยวดินไม่พอแต่ถ้าประมาณนี้ดินดินจะไม่พอคุณก็เพิ่มตัวนี้เข้าไป แค่นั้นเองสวยงามอย่าต่ำกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะหนักแรงรถเนี่ยประมาณนี้ครับ เนี่ยอยู่ใต้มันจะมีสกีของฐานอยู่ใช่ไหม พอดีสกีนะอย่าต่ำกว่าสกีเดี๋ยวจะหนักแรงรถ ก็ ถ้าดีให้ช่างทำตัวค้ำหลังแล้วก็ปรับเกลียวเอา จะได้ ไล่ไล่ไล่ลองดูว่าอันไหนมันหนักมากไม่หนักมาก ประมาณนี้ครับผม
เป็นอย่างไรบ้างคะ เพื่อนๆพอเอาไปทำเป็นแนวไว้ทำตามกันได้นะคะ แต่ถ้าเราทำตัวใหม่เราจะถ่ายคลิปมาให้ดูกันค่ะ